สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการประกอบนะครับแบตเตอเลี่ยนนะครับแบตเตอเลี่ยนไร้สายยี่ห้อ Vintage T9 นะครับตัวนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็เคยถูกหลอกมาเยอะนะครับก็เลย จะมาดูว่ามัน จริงขนาดไหนนะครับแท้ไหมตัวนี้นะครับก็ได้อุปกรณ์มานะครับ มีตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องใส่มาในกล่องเกือบอย่างดีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวตัดนะครับตัวตัด กับเครื่องนะครับ แล้วก็มี สายชาร์จครับ สายชาร์จ แปรงนะครับแปรงปัด นะครับทำความสะอาด รวมถึงนะครับ นี่เบอร์นะครับเบอร์ที่เราจะใช้ตัดครับตัวรองนะครับตัวรอง แต่ละขนาดนะครับที่เราจะใช้ตัดนะครับ1 2 3 4ก็ว่าไปนะครับ ก็จะลองประกอบดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับหยิบตัวนี้มานะครับแล้วก็ประกบใส่ มันจะมีหนวดกุ้งนะครับจะมีหนวดกุ้งที่ ใช้ กดตัวนี้ไว้นะครับ กล้องแผ่นด้วยครับ กล้องแผ่นนะครับ เมื่อกี้ นะครับ จะกดมันนี้ไว้นะครับมันจะเป็นร่องอยู่นะครับตัวนี้สองร่อง นะครับ เสร็จแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ แน่นอนครับ
Aircon X Inverter Plus ให้ safe ค่าไฟชดใช้แบบ
นะครับ รับตัดผมฟรีนะครับเฉพาะวันนี้นะครับลองเครื่อง ใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะเอาอาจารย์ไพโรจน์ก่อนนะครับ เนียนคมดีนะครับคมดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดครับรวมถึงปุ่มชาร์จด้วยเรียบร้อยครับ Vintage T